ขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองกลับเข้าสู่เบรกที่สามนะครับ หลายคนบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอนะครับถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจและปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยและ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด หนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับในการฟื้นฟูเขาหายเร็วกลับมาสามารถเดินได้โดยที่ไม่ใช้ไม้เท้าค้ำและที่สำคัญเขาสามารถสัมผัสลูกฟุตบอลได้แล้วด้วยล่ะครับจะเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือความตั้งใจก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเรื่องราวของเขายังไม่จบนะครับเรามาตามดูชีวิตของผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยและ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในการฟื้นฟูเพื่อกลับมาบินได้ให้เร็วที่สุดต่อกันเลยดีกว่าครับ ก็ตั้งแต่พูดคุยและผ่านมาน่าจะสามสิบกว่านาทีเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ ผลงานของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก่อนนะฮะที่เป็นได้เพียงแค่ผู้ดูในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซี Champions League ครับตองทั้งที่จริงถ้าใครรู้ตองอยากไปถ้วยนี้มากแล้วรอคอยมาห้าปี
โอ้ อยากไปมากๆครับคือ คือตั้งแต่เมืองทองได้แชมป์มา คือสองครั้งแรกเลยอะที่เมืองทองได้แชมป์แล้วต้องแล้วต้องไปเพย์ออฟเนี่ย
อืม อืม อืม
คือ แพ้จุดโทษทั้งสองแมตช์เลย
ครับ
ก็ก็ไม่ได้ไปทั้งสองครั้งแต่ว่าพอพอมาได้แชมป์แล้วที่จะได้ไปจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ดันมาเจ็บซะก่อนอะไรประมาณนี้ก็โห
อืม
รอมานานมากแล้วก็อยากเล่นถ้วยนี้มากครับ
ครับแล้วเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้างครับวันนั้นเสียดายไหมฮะ
วันที่พูดถึงวันที่แข่งกับกับชุนบุกใช่ไหมครับก็
อืม
ก็ได้มีโอกาสไปดูที่สนามของของ เอส ซี จี Stadium เหมือนกันที่เมืองทอง
ครับ
คือก็นั่งลุ้นอยู่แบบว่า คือก็ดีใจที่ที่ ที่เมืองทองเนี่ย ได้มาได้มาเตะถ้วยนี้แล้วก็เหมือนกับ
อ่า
ได้เล่นกับทีมระดับเนี้ยครับคือคือมันเหมือนได้ ได้ยกระดับทีมเมืองทองไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจแล้วว่า ก็เสียดายแล้วก็เสียใจที่ที่ไม่เล่น
ครับแล้วเกมที่แพ้อุระวะ
ครับ
ตองก็ลง Instagram และ Facebook ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมและกองเชียร์ด้วย
ครับ
ดูถ่ายทอดสดรู้สึกว่าดูลำบากมากด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ ใช่ครับตอนแรกตอนแรกคือก็ ก็ออกกำลังกายที่นี่แหละแล้วก็
อ่า
คือเอ้ยได้เวลาแล้วนี่ตอนแรกผมก็นึกว่าน่าจะมีถ่ายทอดทางพวกช่อง Star Sport
ครับ
เพราะว่า เอ เอฟ ซี มันชอบถ่ายช่อง Star Sport ก็เปิดดูอ้าวไม่มี
อ่า
ก็เลยแบบ ก็เลยหาในเน็ตดูก็ได้ได้เป็นช่องช่องในเน็ตช่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ก็เลยเปิดดูแต่ว่าเน็ตที่เนี่ยคือแบบมันก็ดูไปติดติดติดขัดขัดไปคือมันเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็
อ่า
ก็ได้แล้วพอแล้วพอกลับพอเสร็จจากที่นี่แล้วปุ๊บก็เลยกลับไปดูที่โรงแรมใช้เน็ตของโรงแรมดูเอาก็ก็ดูได้ดีขึ้นแล้วก็
ครับ
คือ คือผมเห็นบรรยากาศเห็นกองเชียร์เห็นอะไรเงี้ยแล้วแบบ มันรู้สึกน่าเล่นมากแล้วก็แบบน่าขนลุกมากๆแล้ว แล้วผมจะแบบว่า ดีใจทุกครั้งที่แบบเหมือนกับเวลากล้องโพสไปที่แฟนบอลเมืองทองอะไรเงี้ย คือแบบโหรู้สึกขนลุกตลอดแล้วก็
ครับ อ่า
ยิ่ง ผมผมนั่งๆไปเนี่ยแล้วแบบ ผมฟังเสียงกองเชียร์ออกมาแล้วแบบอยู่ดีๆมันมีเสียงกองเชียร์ของเมืองทองร้องออกมาเนี่ย
อืม
ผมแบบดีใจแบบตกใจอะไรเงี้ยคือแบบว่าแฟนบอลเจ้าบ้านเขาครึ่งแสนอะไรเงี้ยพี่แล้วแบบ
ครับ อืม
เมืองทองไปไปกันกี่คน ไม่แน่ใจแต่ว่าคือแบบ มีเสียงได้ยินเสียงกองเชียร์เมืองทองมันแบบ เสียงเพลงที่เราคุ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ดีใจมากๆดีใจแทนนักเตะทุกๆคนครับ
ครับ ครับถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรได้ประสบการณ์นะ
ใช่ครับได้ประสบการณ์ได้ ได้หลายๆอย่างจากจากแมตช์นั้นครับผมผมคิดว่าได้แน่นอน
ทีนี้มาพูดถึงทัวร์นาเมนต์ทีมชาติด้วยซึ่งตองก็เสียดายที่ทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญมักจะไม่ได้ช่วย
ใช่ครับผม ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วว่า พอเล่นทีมชาติเล่นได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็แบบ จะต้องมีเจ็บตลอด
ครับ
ก็ก็ก็เสียดายแล้วก็แบบ คิดในใจว่าทำไมเป็นเพราะแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ผมว่า ทุกอย่างมันก็คงมีมีเหตุผลในตัวของมันเองคือแบบ
ครับ
ถ้าผมไม่เจ็บอย่างนี้แต่ว่าไปเล่น ไปเล่นของของทัวร์นาเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบ เจ็บหนักกว่านี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็ ก็คือพยายามคิดในแง่นี้ไว้เพื่อที่จะแบบ ไม่เสียใจในตรงนี้มากอะไรเงี้ยครับผม
ครับแล้วโปรแกรมล่าสุดของทีมชาติที่แพ้เลบานอนนะฮะ
ครับ
ก็คือทุกคนก็ทำเต็มที่กันแล้ว
ครับ
ก็คือจริงๆแล้ว เราก็ต้องยอมรับว่าเราไปลองเนาะ
ใช่ครับคือคือเรา เราเป็นรองด้วยตั้งแต่ตั้งแต่ไปทีมเยือนแล้วก็คือเป็นรองแต่ทีมเยือนแล้วแล้วก็ สภาพอากาศด้วย
อืม
ไม่ชินกับสภาพอากาศบ้านเขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือ คือมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะ ไปเยือนแล้วชนะเขาได้ครับผมแล้วก็คืออย่างที่รู้ว่า ทีมเราก็มีตัวเจ็บเยอะแล้วก็ เปลี่ยนตัวกันค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็อาจจะทำให้ ให้คนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเพิ่งร่วมเล่นกันเนี่ยอาจจะยัง ยังไม่ไม่ไม่รู้ใจกันเท่าที่ควรถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าก็ยังที่มาแต่ละคนสโมสรเนี่ยคือมันก็ยังยังเชื่อมกันไม่ดีเท่าไหร่ ยิ่งยิ่งเปลี่ยนเยอะด้วยยิ่งทำให้แบบ
อืม
ยิ่งทำให้ให้การเล่นมันมันดู ติดติดขัดขัดไปหมด
ครับจบเกมมีแต่คนต่อว่านักเตะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ส่วนตัวตองเองเข้าใจถึงเพื่อนร่วมทีมฮะ
โอ้เข้าใจครับเข้าใจ
ว่าทุ่มเทเต็มที่
คือทุกคนคือทุกคนก็พยายามทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำอยู่แล้วครับผม
ก็เต็มที่อะฮะ
อ่า
ทุกคนเต็มที่อะ
ก็คือผมว่า คือคือเข้าใจความเป็นนักเตะอยู่แล้วครับคือคือนักเตะทุกคนก็เวลาลงไปทำหน้าที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรเนี่ยคือทุกคน มุ่งมั่นเกินร้อยแน่นอนแล้วก็คือคือไม่มีถอดใจไม่มีไม่มียอมแพ้แน่นอนแต่ว่าด้วยด้วยสภาพอะไรหลายๆอย่างที่เราเราเป็นรองเขาเนี่ยก็คือบางทีเราก็ต้อง พอพอจบเกมแล้วเราก็ต้องยอมรับมันนะ
ครับผมยังมีเวลานะฮะอีกที่หนึ่งเดือนตุลา
ครับ
คาดว่ากวินน่าจะบินได้แล้ว
<laughs> ก็ยัง ยังดีผมก็ก็ยังโอเคที่ที่มัน ทัวร์นาเมนต์มันยัง มันยังรอให้ผม
ห่างกันหน่อยอ่า
มันยังรอให้ผมมีโอกาสได้กลับไปฟิตแล้วก็กลับไปกลับไปแย่งตำแหน่งตัวจริง
ครับ
เพื่อที่จะเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ก็อยากจะอยากจะรักษาสภาพตัวเองตอนนี้ให้ได้มากที่สุดก่อนอย่างที่บอกแล้วก็
ครับ
คือกลับอยากจะกลับไปเล่นให้ได้เร็วที่สุดครับ
ครับนี่คือเบรกที่สามนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับ
อ่า
หมอโต้งด้วย
ครับ
ถึงอาการของตองนะฮะครับตอนนี้ปล่อยให้ปั่นไปก่อน
โอเคครับ <laughs>
Confirm นายตอนนี้ confirm นะครับว่า ผมก็ดูแลตองอย่างดีที่สุดละนะครับ เดือนนี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หก ลงน้ำหนักได้ขนาดนี้ผมผมว่าไม่อายใครในโลกนี้แล้วล่ะ นะ ดีขอให้ทุกคนสบายใจได้